สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอัปเดตต้นเกาลัดกันนะคะ วันก่อนที่เราปลูกไว้เขายังไม่มีใบนะคะ วันก่อนที่เราลงกระถางไว้เขายังไม่มีใบนะคะ วันนี้เขาออกใบเต็มต้นแล้ว เขาก็โตเร็วนะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ อันกระถางนี้สี่ต้น ต้นยังเล็กอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวจะส่งไปไทยลองดู ว่าเขาจะขึ้นไหม ติดกันก็ไม่ค่อยขึ้นนะต้นเนี้ย อันเนี้ย มีต้นเล็กอยู่ต้นหนึ่งนะคะ กระถางนี้ เรามีทั้งหมดสิบกระถางนะคะ ต้นเอ้ยกระถางละสามต้นก็สามสิบต้น กระถางนี้มีอยู่สี่ห้าต้น อันนี้สามอันนี้สอง ห้าต้นนะกระถางนี้ จริงๆกระถางหนึ่งก็มีหลายต้นเนาะ ถางละสามต้นนะที่ใส่ไว้ วันนี้เรามาอัปเดตให้ดูคลิปสั้นๆนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราเพาะ จริงๆแล้วเราไปเก็บมากินนะคะ เรากินไม่ทันมันเยอะ เราเก็บไว้กินเรื่อยๆ พอเขาไปโดนน้ำเขาเลยงอก เราเลยเพาะต่อเลยค่ะ คิดว่าเขาจะขึ้นยากนะ เขาก็ขึ้นไม่ยากนะ ถ้าเก็บลูกแก่ๆที่เขาร่วงนะคะ เขาจะขึ้นเอง เขาจะงอกเองเลยถ้าโดนน้ำ อันนี้เก็บปีก่อนนู้นนะคะ ปีที่แล้วไม่งอก เพราะว่าปีที่แล้วเราเก็บมาไม่ได้กินเหมือนกัน กินไม่ทันเหมือนกัน แต่ว่า มันเป็นลูกอ่อนที่เราไปเหยียบเอา เราไป เก็บแล้วเหยียบเอา เขาไม่ขึ้นนะคะ ปีที่แล้วแต่ปีก่อนนู้นมีแต่ เมล็ดพันธุ์ดีมั้งลูกแก่จัดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ มันร่วงมาทีละเม็ดทีละเม็ดเราเก็บมา เก็บมาเราได้เยอะเนาะ เก็บได้ตั้ง เป็นกระสอบเลย กินไม่ทัน กินไปเรื่อยๆ ลืมไปน้ำไปโดนเขาเลยงอกขึ้นมาเต็ม ได้ร้อยกว่าต้นนะคะ อันนี้ให้เขาไปครึ่งหนึ่งแล้ว เหลืออีกครึ่งที่เราเก็บไว้ เรายังหาที่ลงไม่ได้นะคะ สวยมากเลย พอใจมากนะเนี่ยคนปลูก สวนเรานิดเดียวถ้าปลูกไว้ต้นหนึ่งนี่คือเต็มสวนเลยนะคะเพราะว่าต้นเขาใหญ่ แต่ละกระถางสวยๆเลย ดูสามกอ อันนี้น่าจะสี่กอนู่นนะมั้งต้นเนี่ยกอเนี่ยกระถางเนี่ย กระถางนี้น่าจะสี่ต้นแล้วมั้ง กระถางนี้สามชั่ว กระถางนี้ก็สามนะ อุ้ย กระถางหนึ่งก็นู่นนะ สี่ต้น ไม่ใช่แค่สามนะคะนู่นนะสี่ต้นกระถางสี่ต้นต้นนี้ ต้นนี้ ดู หลายต้นเลยต้นนี้ห้าต้น ไม่ใช่แค่สามต้นนะคะเรากะว่าเราไว้แค่สามให้เขารอดแค่สามเขาขึ้นอยู่ สี่ก็มีสามก็มีห้าก็มี แต่สวยๆเลยนะคะ ดูนี่สวยสุดเลยต้นนี้ นี่อยู่กี่ต้นที่สวยนี่ แตกละ ต้องเด็ดไหมเนี่ย ต้องเด็ดยอดให้เขาแตกเป็นพุ่มเนาะ แกล้งเด็ดดิ ต้นนี้ ไม่เด็ดก็ตัดได้เนาะสูงกว่านี้ดูก็แตกสวย นี่ก็แตกละ ไหนลองหัดลองเด็ดดิ สวยมากเลย วันนี้เรามาถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูนะคะมาอัปเดตให้ดูว่าต้นเกาลัดเราโตถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเราได้ที่ลงเราจะไปถ่ายให้ดูด้วยนะคะว่าเราจะไปลงที่ไหน อยากส่งกลับไทยด้วยนะสักสองสามต้นลองดูว่าเขาขึ้นไหม คลิปนี้เราขอจบไว้ตรงนี้นะคะ เรามาถ่ายให้ดูกันสั้นๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ